เอาแล้วเอาแล้วพี่น้องเอาไหมเอาไหมใช่ไหมครับ เบิ่งครับพี่น้องเอาแล้วครับเยอะมาเยอะมา แมนบ่แมนบ่ เอาแล้วครับเอาแล้วครับพี่น้องเอาแล้วเอาแล้ว
ไปไปไป
มามามา
อย่าลังอย่าลังอย่าลังปล่อยไปเลย ปล่อยเลยปล่อยเลยอย่าลัง หลังสิขาดหลังสิขาด หน้ามันแห้งอย่าลัง
ว่าท่านเห็นปลาครับพี่น้องครับ ยังไม่ทันเห็นตัวปลาครับ
มาข้างหน้ามาข้างหน้า แต่มันสิเรากันมันต่อไปเลยน่ะหน้ามันก็ลึกหรอก
ยังบ่ทันเห็นครับพี่น้องยังบ่ทันเห็นครับ ยังบ่ทันโผล่เลยพี่น้องเนี่ย เบ็ดกระชากนะครับเขื่อนหนองหวายครับพี่น้องอำเภอน้ำพองจังหวัด ขอนแก่นครับวันนี้ครับ กำลังเยอะกันครับพี่น้อง อุ้ยอุ้ยอุ้ย มาแห้งครับมาแห้งอยู่ครับมาแห้งครับ
ไปหาไงวะ เดี๋ยวไว้พ่อตา
ยังบ่ทันเห็นปลาเลยพี่น้องครับ ปลา ปลายังบ่ทันเห็น ครับ ขอปลาปะ ไปแล้วครับพี่น้องไปแล้วครับโอ้นี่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 เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว ลากกลับมาแล้วพี่น้อง ลากกลับมาแล้วครับลากกลับมาแล้วครับ เอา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  มาแล้วพี่น้องเข้ามาแล้วครับ อุ้ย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  เห็นครับพี่น้องเห็นมั้ยนี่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  ยังไม่ทันยอมครับพี่น้อง เขาฟังแล้วเขาฟังแล้วเขาฟังแล้ว เขาฟังแล้ว โอ้นู่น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 พี่น้องครับ
จับสายจับสาย
เอ้ยเอ้ยจับสาย
กระชาก
ยังครับยังครับยัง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 เอาออกไปอีกแล้วออกไปอีกแล้ว อีอีอี เดี๋ยวพี่น้อง เข้าแล้วครับเข้าแล้วแต่ยัง เอาไม่ได้เอาเรียบร้อยครับพี่น้อง โอ้ยลุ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  ตะขอพออยู่ครับพี่น้องตะขอพออยู่ ครับ โอ้ยโอ้ยเสียวเสียว อยู่เนาะ เอามาเรียบร้อยครับ โอ้ยหลุดอีกแล้ว ตะขอ โอ้ยโอ้ยอย่าเฮ็ดเหรียญนะ แต่ขอบ่ดี
เล็กว่าสิละเล็กเนี้ย
เรียบร้อยครับผม โอ้ อัดกันอย่างมันนะครับตัวอาจจะบ่ใหญ่ครับพี่น้องใส่น่าจะประมาณ ถึงห้าบ่เดี๋ยว ต้องเอาขึ้นมาเบิ่งครับพี่น้องว่าใหญ่ส่ำใดครับ อาจบ่ยากครับพี่น้องประมาณห้าโลครับ เพิ่น เออสุดยอดจริง
ของของอะไรนะผมได้ดู
ไทย Thai Esan ครับ
Thai Esan โอเคครับผมเป็นลูกค้าอยู่
ครับผมครับ เออครับผมขอบคุณครับ
<laughs> ออกหน่อยนะได้หล่อๆ
ครับผมครับ เอาได้มาหนึ่งตัวครับพี่น้อง ใส่ก็ คิดว่าประมาณห้าโลละครับผม บริเวณเขื่อนหนองหวายครับ อำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นครับพี่น้อง พักที่สองนะครับพักแรกอยู่พุ่นนะครับ อันนี้พักที่สองนะครับ